สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอที่ สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับกลางหุบเขาเลย ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ ผืนใหญ่ นะครับนส3ก65ไร่ นะครับ ที่ดิน65ไร่เนี่ย แบ่งเป็นที่ในใบ นะครับในใบนส3กเนี่ย31ไร่เศษนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นที่ครอบครองเกินใบ นะครับรวมกัน65ไร่ นะครับ ขายเหมานะครับราคาเดียว อันนี้ผมให้ดูที่ดินก่อนนะครับ ทางเข้าเนี่ยฝั่งด้านนี้ นะครับตามรูปนี้นะครับ ด้านนี้ด้านซ้ายมือที่เป็นถนนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทางสาธารณะนะครับ ทางสาธารณะเนี่ยอยู่ฝั่งเขาด้านโน้น แบ่งเขตเขา กับเขตที่นะครับติดเขาด้านโน้นเลยที่ดินเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ปลูกอ้อย ทั้งหมดเนี่ยคือที่ดินนะครับ ไม่มีที่ชาวบ้านอยู่นะครับที่ชาวบ้านอยู่ด้านในแปลงเดียวเป็นสวนยางพาราซึ่งเขาจะใช้ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเข้ามานะครับมีที่ชาวบ้านอยู่แปลงหนึ่งส่วนฝั่งโน้นเป็นทางสาธารณะเหมือนกันติดที่ดินตลอดแนวติดเขาตลอดแนวนะครับ ติดภูเขาสองด้านนะครับ ทั้งสองด้านเลยด้านหลังผมเนี่ย ก็เป็นภูเขาด้านหน้าที่เห็นอยู่ก็เป็นภูเขานะครับติดที่ นะครับ ฝั่งด้านโน้นแนวเขาเขียวๆลูกใหญ่ๆยาวๆด้านโน้นเนี่ยจะเป็นทางหลวงนะครับทางหลวงทางลาดยางเชื่อมต่อระหว่างตัวอำเภอบ้านไร่ ไปตัวอำเภอลานสักนะครับแล้วก็มีทางสาธารณะเชื่อมต่อจากลาดยางเนี่ย เข้ามาหาที่ตรงด้านตรงตามรูปนี้นะครับตรงเป็นเนินดินขาวๆโน้นติดเขาโน้นจะมีทางสาธารณะเข้ามาเป็นทางดินลูกรังเหมือนกันนะครับ สามารถเชื่อมต่อไฟฟ้าจากด้านโน้นเข้ามาได้ประมาณ400เมตรนะครับถึงที่แปลงนี้ ที่แปลงนี้อยู่บนเนินเขาสูงเลยวิวสวยมากนะครับ ที่ด้านโน้นนะครับด้านฝั่งกอไผ่ด้านโน้นน่ะที่เป็นแนวกอไผ่เนี่ยจะเป็นแนวลำธาร นะครับด้านโน้นด้านล่างเนี่ยจะติดแนวลำธารตลอดแนวนะครับ ที่ดินติดเขาสองด้านนะครับด้านล่างสุดเป็นแนวลำธารตลอดแนว มีน้ำไหลทั้งปีน้ำใสนะครับไหลมาจากน้ำตกนะครับ แนวที่ดินนะครับฝั่งทางด้านที่ผมยืนเนี่ยเป็นแนวภูเขา มีทางคั่นระหว่างแนวเขากับแนวที่ดินนะครับ ถือว่าที่แปลงนี้เป็นส่วนตัวมากนะครับเข้ามาก็คือ ไม่พลุกพล่านไม่อะไรนะครับอยู่จริงๆก็อยู่กลางหมู่บ้านแหละมีหมู่บ้านล้อมรอบนะครับ จากตรงนี้ไปตัวตลาดอำเภอบ้านไร่เนี่ยประมาณ25กิโลนะครับ ทางเนี่ยเข้าได้2ด้านนะครับ อย่างที่ผมบอกอะทางด้านนี้นะครับ จากถนนลาดยางเชื่อมต่อเข้ามานะครับ มาชนลำธารแล้วก็ข้ามมาหาที่ ส่วนอีกทางนึงนะครับ ทางด้านทิศ ตะวันตก ผมหมุนกล้องมาทางด้านนี้ ทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นทางสาธารณะลูกรังสายหลัก เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้าน แล้วก็จากทางสาธารณะลูกรังหลักเนี่ยเข้ามานะครับ เข้ามาหาที่เนี่ยประมาณ300 เมตรนะครับ เข้ามาชนที่เลย สวยมากครับที่แปลงนี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเลยนะครับ พื้นที่ประมาณ 65 ไร่ เป็นใบนส3ก31 ไร่เศษนะครับ แล้วนอกนั้นเป็นที่เกินใบนะครับ ขายเหมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมลำธารด้านล่างนะครับลำธารน้ำใสไหลทั้งปีนะครับ ไม่มีแห้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม อันนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้เป็นทางสาธารณะที่ลงไปเชื่อมต่อลำธารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลำธารด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นลำธารนะครับลำธารด้านล่าง ตรงนี้เนี่ยลำธารตรงนี้เนี่ยไหลมาจากน้ำตกนะครับ น้ำไหลทั้งปีนะครับลำธารหิน เป็นลำธารหินนะครับ น้ำใสมาก นะครับผม อันนี้คือลำธารนะครับ ลำธารที่ไหลมาจากน้ำตก ถือว่าสวยครับตรงนี้ น้ำไหลติดด้าน หลังที่เนี่ยตลอดแนวเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบที่ดินติดน้ำนะครับ น้ำไหลทั้งปีเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ สวยมากน้ำไหลตลอดนะครับ